สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฉู่ฉี่ปลานิลนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราใส่ หางกะทิลงไปก่อนค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดเราก็ใส่พริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะพอเราผัดพริกแกงหอมดีแล้วเราก็จะเติมกะทิลงไปอีกนะคะ อีก1ถ้วยค่ะ ค่ะพอน้ำกะทิเริ่มเดือดเราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ เป็นปลานิลนะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะ เราใช้เกลือแกงค่ะ ประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ ค่ะผงปรุงรสค่ะ1ช้อนชาค่ะ ค่ะพอปลาเริ่มสุกเราก็ใส่พริก ชี้ฟ้าแดงลงไปนะคะ ประมาณสัก2เม็ดค่ะ ค่ะใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ อีกสักประมาณ 4-5 ใบค่ะ เราจะไม่ได้คนปลานะคะ เรากะใส่น้ำกะทิพอท่วมปลาก็พอดีค่ะ กะว่าปลาสุก เราก็ใส่พริกใบมะกรูดลงไป ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมน้ำแกงเล็กน้อยนะคะ ค่ะเท่านี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ